การเปิดแอร์สกปรก ไม่ได้มีการล้างแอร์เป็นเวลานาน อาจเกิดความชื้นจากตัวแอร์และท่อน้ำทิ้ง ก่อให้เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส หรือเชื้อรา โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งหากหายใจเอาฝอยละอองน้ำที่มีเชื้อปนเปื้อนนี้เข้าไป จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ลักษณะอาการที่พบมี สอง แบบคือ แบบมีอาการปอดอักเสบรุนแรง มีไข้สูง ไอ หนาวสั่น เรียกว่าโรคลีเจียนแนร์ และแบบมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ เรียกว่าไข้ปอนเตียก เพื่อป้องกันทั้งสองโรคนี้จึงควรมีการล้างทำความสะอาดแอร์เป็นประจำ โดยดูตามความเหมาะสมจากสภาพแวดล้อมและการใช้งาน หากเป็นแอร์ตามบ้านควรล้างแผ่นกรองอากาศด้วยน้ำสบู่ หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค โดยใช้น้ำฉีดแรงๆที่ด้านหลัง และด้านที่ไม่ได้รับฝุ่น ให้ฝุ่นและสิ่งสกปรกหลุดออกอย่างน้อยเดือนละครั้ง และควรล้างแอร์เต็มระบบอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง แต่หากใช้แอร์เป็นประจำทุกวัน ควรล้างทำความสะอาด หก เดือนครั้ง เพื่อช่วยลดเชื้อโรคที่อาจสะสมอยู่ในแอร์ ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน